เรียนคณะกรรมการการตัดสินการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ เก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดิฉันนางสาวศรีสุดาพรหมภักดี ครูชำนาญการโรงเรียนวัดป่าไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ขอนำเสนอผลงานครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ด้านบริหารจัดการ ซึ่งมีกระบวนการที่ทำให้เกิดผลดีต่อการพัฒนาผู้เรียน โดยกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างเสริมความรอบรู้ทางสุขภาพ เกี่ยวกับการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกาย ขอนำเสนอรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ จากสภาพปัญหาความรุนแรงในปัจจุบันพบว่า จากสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการรับแจ้งคดีทำร้ายร่างกาย และเพศมากกว่า สองหมื่น คดี จากสถิติพบว่ากลุ่มอายุ สิบถึงสิบห้า ปีมีการเกิดความรุนแรงมากที่สุด ซึ่งกลุ่มอายุดังกล่าวกำลังศึกษาอยู่ในระดับประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น ในการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกายนั้น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและจำเป็นเร่งด่วน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาความรุนแรงในเด็กและเยาวชนเพิ่มขึ้น ดิฉันจึงมีความสนใจที่จะศึกษาและพัฒนารูปแบบสุขศึกษา เพื่อสร้างเสริมความฉลาดทางด้านสุขภาพ เกี่ยวกับการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกาย โดยประยุกต์แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และวิธีทางสุขศึกษาในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ดิฉันมีขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพ จากนั้นได้จัดกลุ่มนักเรียน และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาสุขภาพขึ้นค่ะ ดิฉันได้แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นสองกลุ่ม ได้แก่กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม กลุ่มทดลองได้รับโปรแกรมสุขศึกษา เพื่อพัฒนาความฉลาดทางสุขภาพ เกี่ยวกับการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกาย ที่ดิฉันจัดตามกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ประกอบหลักการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ และกระบวนการกลุ่มเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ ส่วนกลุ่มควบคุมได้รับการเรียนการสอนแบบปกติค่ะ ผลการวิจัยพบว่าภายหลังการทดลอง กลุ่มทดลองมีคะแนนเฉลี่ยความเฉลี่ย ทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกายสูงกว่าก่อนการทดลอง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า และมีคะแนนเฉลี่ยพฤติกรรมเกี่ยวกับการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกาย สูงกว่าก่อนการทดลอง และสูงกว่ากลุ่มเปรียบเทียบ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า โดยมีรายละเอียดในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาสุขภาพดังนี้ค่ะ มีการให้นักเรียนระดมความคิดแสดงความรู้สึกที่มีต่อข่าว ร่วมอธิบายถึงสาเหตุของการเกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้น และการสืบค้นข่าวเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงทางด้านร่างกายจากแหล่งข้อมูลต่างๆ มีกิจกรรมเกี่ยวกับการสื่อสาร โดยให้นักเรียนแยกแยะถึงความแตกต่างของการสื่อสาร พร้อมยกตัวอย่างคำพูดจากสถานการณ์ต่างๆ หลังจากนั้นให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับการกระทำความรุนแรงทางด้านร่างกาย และให้นักเรียนเขียนวิธีการส่งเสริมและรณรงค์เกี่ยวกับการต่อต้านความรุนแรงทางด้านร่างกาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนร่วมอธิบายในกลุ่ม เกี่ยวกับการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างไป พร้อมทั้งเสนอแนะวิธีการตัดสินใจที่เหมาะสม และมีกิจกรรมให้นักเรียนยกตัวอย่างการกระทำความรุนแรงทางด้านร่างกาย ที่ตัวเองเคยดูในละคร และในอินเทอร์เน็ต จากนั้นดิฉันได้นำเสนอภาพที่สื่อถึงการใช้ความรุนแรงทางด้านร่างกายให้นักเรียนดู แล้วให้นักเรียนตีความเนื้อหาที่มีนัยยะแฝงอยู่ในภาพ จากการจัดโปรแกรมสุขศึกษาเพื่อสร้างเสริมความฉลาดทางสุขภาพเกี่ยวกับการป้องกันความรุนแรงทางด้านร่างกาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนวัดป่าไผ่ได้ผ่านการประเมินด้านบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในสถานศึกษาที่มีคุณภาพระดับทอง ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ระดับสามดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ได้รับรางวัลดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลที่เกิดกับนักเรียนนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เด็กหญิงกุลกัญญาทัพพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านคุณธรรม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากพุทธอุทยานศรีเจริญธรรม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กหญิงเอเวอลินเวทการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเข้ารับโล่เกียรติคุณ พร้อมเข้าเยี่ยมคารวะรับโอวาทจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งนักเรียนทั้งสองคนนี้ได้อยู่ในกลุ่มทดลองที่ดิฉันได้จัดโปรแกรมสุขศึกษา ในขณะที่นักเรียนเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษาค่ะ จากรางวัลที่นำเสนอทั้งหมด ส่งผลให้โรงเรียนวัดป่าไผ่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากท่านคณะกรรมการมีข้อซักถามประการใด ดิฉันยินดีตอบคำถามด้วยความเต็มใจค่ะ สวัสดีค่ะ